เห็ดปวก
เฮ้ย เห็ดปวกยัง เห็ดปวกเฒ่าอะดิ
สวัสดี โอ้ แม่เราอะ อู้ กุมใส่หมวกกันหัวแตก สบายดีป้าลุง
หมวกพ่อโต
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
อยู่สามสี่คนนี่ก็ส่ำกับอยู่เป็น 10 เป็น 20
กินนะ
เบิ่งกว่าเจ้าสิตกเนี่ย ใส่กันหัวแตกก่อน
จิ้มเลย
บ่ยอมใส่เด้
จิ้มเลยก็จิ้มเลย
ฮ้องไผนะ ฮ้องหาไผลูก สบายดีป้าลุง ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน ทู ตบมือ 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 ทู โอเค ทูลูก ย่อขึ้น ย่อขึ้น ทูจ้า ทูจ้าเด้อป้าลุง พบพ้อเจนนี่อีกแล้ว เอาซบใส่ลูก ซบใส่ ใส่หยัง ชั่งกิโลอ่ะ ซื้อกาแฟมาไปชั่งกิโลว่ามันได้หรือหน่อยดิ
ชั่งกิโลดูสิ
ไว้น้ำแข็งละลายว่าจังได้หลาย
น้ำยังมีน่ะ น้ำอะไรอ่ะ
จักดี ไว้น้ำนมบ่ นมนางบิววานนี่ นมส้มมันนะ
เกือบ 2 โล
โบดแล้วมันนี่เนาะ อะไรดี อยู่กันสามสี่คนคือเก่า ยังอยากได้มาเงินนะ ได้ ยายน้อย พูน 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 เบิ่ง เบิ่ง พูน
มันจางแล้ว
เอาน้ำแข็งกะโลหนึ่งวะ มันก็
มันจางแล้ว
ไปคานไปกินน้ำมันเงินไป ไป บ้าสิบ่
ทำไมมันขมจังเลย
<laughs> สิไปไส สิไปไส ให้แม่อ้วนอุ้มไป แม่อ้วนอุ้มไป ให้ผมเพิ่นนะ จักจ่มหยังพุ้น พุ้น พุ้น เพิ่นสิตกค่ะ เอา เอา สิบ่ฮับเด้อ ใส่แม่กันหัวแตกตัวน่ะ พ่อเตียงซื้อให้น่ะ ไว้ เย้
โอ้ แพง
คานไปคานหาเงินเด้อ
แพง แพง แพง
เอาเงินลัดไป <laughs> สิลัดทางนั้น สิลัดเอาเด้อนะ
แพง ลูกแพง แพงหาย ไม่ไปหายบ่ลูกบ่ โอ้
เบิ่ง เบิ่ง ซบใส่โลดนี่
นมมา นมมา
ซบใส่เบิ่งโลดนี่
โบมีไผหายเจ้าบ่ลูกบ่
เฮ้ยเอ้ยบิวเด้เฮ้ยบิวเด้
มีคนหายบ่ลูกบ่ อ่ะลูกอ่ะโอ้อ่ะนมนมนมลูกนมเออโอ้ยอยากกินนมมันนี่ เอออยากกินนมบ่ลูกบ่กินนม
ขี้ดื้อขี้ดื้อปลาลูกเอ้ย
อยากกินนมแห้งบ่ลูกบ่ เออเมียง ก็กินข้าวๆ
ไอ้ก็จับนั่นแหละจับปอดจับเป็ดนั่นแหละ
โอ้มันบ่ธรรมดาเด้นี่
กินทอดปอดดิ
เนาะมินข้าวคือกินปลาแดกใช่ปะ กินปลาแดก กินนี่ กินปลาแดก กินปลาแดก
มันกินแต่เครื่องในเยอะ
มา ฮะโอ้กินปลาแดก ฮะเอ้า เอ้า กินปลาแดกได้นี่
ออกก็แหละนมเจ้าลูกออกก็นมนั่น อ่ะหัวปะนี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันบ่อยากหัวบัด
เอ้ากินปลาแดก
เอานมออกแล้วมันบ่อยากหัว
มันยังหายเลยเต็ม
อยากหายแท้
อ่ะนอนนอนเถอะนอนนอนอือ
เอาอีกเลย ตื่นกินนี่ ตื่นกินนี่
ก็ง่ายเขาคุมให้นอนอย่างเดียว
ขี้ขันเอาดิ
มัน
ขี้ขันเอาขี้ขันเก็บ
ในมือมีปลาแดกนี่แก้มหมูนะ
เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเขาจี คุมให้นอนอย่างเดียว
สุดๆลือเลยนี่นะ สามหมื่น
คุณเอาแมงเม่าเทมันเคลียร์
แล้วมันเขียวมันสิกินนั่นดิ
ใครนะมันจะนุ่ม
ไม่ตู้กับประตูไปเอาเอ้ยบิวจากโรงเรียนท่านได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย
จ๊ะ โอ้มีปลาแดกด้วย เอามีปลาแดก โอ้มีปลาแดก โอ้ยมีนี่ มันไปกินยังมานี่เหรอ กินชมมะม่วงวะ
อย่างนะ
กินชมมะม่วง
ลานเช็ดเล็ดน้อยนึงแล้วก็ไปเจออาชิลึง เข้ากัน
มึงมีกินปลาแดก
หมาน้อยหมาน้อยหัวกัน
กินชมมะม่วงวะนี่
มันก็อยากหัวน้ำกันแล้วหรอก
กินชมมะม่วงวะนี่
กับแม่มันหยอกมันอยากหัว
ก้นหมดเต็มเจอ
คนบ่เต็มเจอ
บอกไม่ว่าไปหาซื้อเอิงไหมฮะเบิ่งด้วยเถอะเจ๊
เสือเอิงเข้าโบราณ เข้าโบราณบอกมาเสือเอิงหัวเสือเอิงเพิ่นว่า
ชินอนอันนี้บ่นี่
ของตะกี้มีได้เคินนายเอิง
มาเฮ้ยเสือเอิงตะกี้เพิ่นตามแล้วเพิ่นนั่นแล้วเนาะ
ไปมา
แม่นเก่าที่จะบอกบ่
บ่ เรียกตู้มา
เออ บิวมาเลย ชื่อหยังบ่
ชื่อหยัง เพิ่นยังบ่ได้เข้ามาเลย
บ่ แล้วชื่อหยังอันนี้ ติดต่อแล้วห้องประตูห้องไหนวะ
เออ
ชื่อซีบ่ แม่นบ่ โอ้ยเนาะ
บ่แม่นบ่มานำพ่ออีใจ
บ่ บ่ บ่แม่น
บ่แม่นบ่ทอง
ทองบ่ เออ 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 แม่นละ นะ เอ้ย บิวมาแล้ว เอ้ย บิวมาแล้ว ใช่
เงิน เพิ่นบ่จัก มีแต่ว่าบ่แม่นได จักเขาสิเว้าอีตาใช่ เพิ่นบ่แม่นได
บ่ คิดไปตานมาเฮ็ดไม้นำพ่ออีชายมา
กินปลาแดกเด้
เออ ฮะ
เบิ่ง
ไปเอาเงินไปฟังแม่ แป๊บนึงเด้อ จอนนี่บ่
มีจอนเหรอ
ผู้หยังว่า 10,000 10,000 แต่หยังอะ ใช่ไหมตู้จอดใช่นะ
เด้
มาแล้วบ่ ถามว่าเอ้ยบิวแล้ว นี่ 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 นี่เอ้ยบิวลูกล่ะ นี่เอ้ยบิว วานนี้กินหมูกระทะก่อนน้องบิว พ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงถามว่าน้องบิววี่ไปไสคือบ่เห็น
ใช่บ่เห็น
บ่ ตอนนี้ตอนเริ่มต้นเฮานะ
อ๋อ
ไปน้องบิวดี้ไปโรงเรียน ท่านได้มาเมื่อวานนี่เนาะ นี่ก็มาแล้วนี่ ใส่ชุดเวียดนะ
เพราะว่าอันเห็นนางบิวแล้วก่อนขึ้นหน้าเลย ตาสีบ่งามเลย
ปาด วะ แล้ววะ วะ ปะ
เตี้ยเฮาซั่นน่ะ ตันท้องว่าบ่ถูกแล้ว
เฮ็ดได้ไรมาแต่โรงเรียนลูก เฮ็ดได้ไรก่อน แม่อ้วนเด้
สวัสดี
สบายดีป้าลุงงามๆแน่
สบายดี
มือเลย
ธรรมดาเพิ่นว่า แต่ว่าบ่ถูกแล้ว หลาน หลานยังเตี้ยเฮา
อัดประตูนี่ลูก อัดประตูนี่
แม่นอยู่หลานคำลา อันนี้แม่มันแม่
คือบอกเขาในลูกหลานเสื้อนะ แน่ แน่ แน่
แม่ก็พอมัน
หายังน่ะ เออ บ่เห็นดอก เอาเงินอันดึกถิ่มมันแตก หาเงิน แม่ใบหาเงินอยู่กินนี่ แม่ใบตีกับหาเงินเนาะแม่อ้วนเนาะ
หาเงินไปซื้อใส่ก็บ่มี
ว้ายน่ะ เอาเงินมาแต่ตลาดกินนี่บิว
มาแม่ใบกินแต่เพิ่นว่าให้ห้องไปห้องแตกไป
เอาเงินไปตลาดไป เพิ่นไปหาซื้อบ่มีติ เพิ่นเบิ่งกับน้องเจนนี่เฮ็ดมีหมูแตกแล้ว
มียังใส่เสื้อกับใส่ส้งนั่นคือยายแท้ นะ ว่าอันนี้มันมีเสื้อมันอยู่แม่นบ่
บ่มี
มันต้องใส่เสื้อเอวลอยได้ตัวนี้
หยุดรอ หยุดรอ หยุดก่อน ไปเฮียนหนังสือก่อน หยุด บ่ บ่ แม่ใบสิเอาไปเชื่องไว้บัดนี้ ว้าย ບໍ່ ເບິ່ງເດີ ປ້າລຸງມາແຕ່ໂຮງຮຽນໄຫ້ໃຫ້ເບິ່ງແດ່ນີ້.
ເຕ້ຍ.
ມອງດູລູກ.
ຕູ້ພຸ້ນໄດ້ ເມົາກະໄດ້ ນັ່ງຕູ້ພຸ້ນໄດ້.
ກິນພີ່ນາງ. ໂອ້ ແຊບອະລ່ອຍ. ເຈົ້າເກັບຄືນນີ້ບໍ່ບິວນີ້?
ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ ເກັ່ງແທ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຄິດວ່າຊິເກັບໄດ້ຫຼາຍປານນີ້ ອັນນີ້.
ໃຊ່ວ່າລວກນີ້ຫົວ. ອໍ ນ້ອງເຮັດລະບິວເອີຍ. ເອົາມາລູກຫຼ້າກະຕ່າຍນະ. ມາລູກ ຄະແນນນະ ໄດ້ຄະແນນໝາກຫຍັງນະ? ໄດ້ຄະແນນໝາກຫຍັງລູກ? ມາເບິ່ງດູ. ແນ່ນ.
ໄດ້ໝາກຫຍັງ ໝາກສີດາ?
ບໍ່ລູກ ມາ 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 ບິວດີ້ໄດ້ວາດກະຕ່າຍງາມໆມື້ນີ້.
ໝາກສີດາຫຼືໝາກມ່ວງ?
ໝາກມ່ວງຈັກ. ເອົາເລີຍລູກ. ແຈ່ວມີຢູ່ລະ ແຈ່ວກ້ອຍຫວານ ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ໃຫ້ເບິ່ງຫາ ປ້າ ງາມເດ້ ໝາກສິບບໍ່ນະ. ໂອ້ ເຮີ້ຍ
ປ້າ
ໂອ້ ໃຜໄດ້ໝາກສິບ ມີໃຜແດ່ລູກ?
ເຮົາໄດ້ໝາກສິບ.
ຈັກກັບໃຜອີກ?
ແມ່ເຮົາໄດ້ໝາກສິບເດ້.
ຢ້ຽມເລີຍ ຕົບມືຊົມເຊີຍໃຫ້ບິວດີ້ແດ່. ເບິ່ງຫາ
ໃຊ້ສຽງຄືບໍ່ມີ.
ເຮີ້ຍ ເບິ່ງຫາ ຈັບດູ ຈັບດູ ແມ່ຖ່າຍຮູບໃຫ້ ຈັບໃຫ້ດູ.
ຈັບກະຕ່າຍ ຈັບງາມ
ຈັບງາມ ຈັບຮູບນຳ
ຈັບຮູບນຳ ຈັບຫົວນັ້ນນະ.
ນີ້
ຢ່າບັງກະຕ່າຍເດ້.
ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນກະຕ່າຍລັບປິດຊ້ຳ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ອ້າຍຊິບອກມາ.
ດຽວເດີ ດຽວເດີ ໃຫ້ເງິນຈັບເດີ.
ເອີ ຈັບຊັ້ນກໍໄດ້ ຈັບຊັ້ນກໍໄດ້. ເອີ
ເດີ ຫັ້ນລະ.
ໂອ້ ຍິ້ມງາມແທ້ວະ.
ໂອ້ຍ
ເກັ່ງເດ້ນີ້.
ໃຜລະບາຍສີໃຫ້ຄືງາມແທ້ນີ້ ບໍ່ເປື້ອນ.
ລະບາຍເອງ.
ໂອ້ ບໍ່ເປື້ອນບໍ່ເລາະເລີຍນີ້. ເບິ່ງຫາຕາມັນລຳງາມແທ້ນີ້ນະ ສີດຽວກັບເສື້ອອີຫຼ້າເລີຍນີ້ ຕາລຳປຶດເອີຍ ແລ້ວກະເຕີ
ປາປັກກະເປົາບໍ່ບິວນະ ນົກບໍ່ ນົກ
ນົກ. ອຸ້ຍ ຫາເງິນເຂົາຢູ່ ປາປັກກະເປົາເລີຍວະ. ອຸ້ຍ
ລືມ
ປາປັກກະເປົານີ້
ມັນຄິດວ່າປາປັກກະເປົາ.
ຢຸດ
ຢຸດ ຫິວມາລູກ ຫິວມາ. ອໍ ນ້ອງເຢັດຂາເລີຍເນາະ ລາງວັນເກັ່ງນະ. ໂອ້ຍ ເກັ່ງ ເອົາໄໝລູກລະ.
ມັນຫວງຂອງມັນ ຫິວມັນຍ້ອນຖິ້ມ.
ເອົາໄປໄວ້ບັດນີ້ ດຽວນ້ອງຊິອັນນັ້ນນະ ນ້ອງຊິ
ເຫຍາະບໍ່ເລີຍ ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງ
ໄວ້ຖົງໄປ ໄປ.
ປ້າ 10 ເຕັມ 10 ເລີຍ ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່ ເກັ່ງບໍ່ປ້າລຸງ? ຖາມປ້າລຸງດູ ຖາມປ້າລຸງແດ່.
10 ເຕັມ 10 ເລີຍ.
10 ເຕັມ 10 ເລີຍ.
ດຽວມັນນຳກ້ອງອະ ນຳແດງ.
ໄດ້ເຕັມ 10 ເຕັມ 10.
ຍິ້ມດູ ຍິ້ມດູ ຍິ້ມຫວານໃຫ້ປ້າລຸງດູ ຍິ້ມ.
ຖາມປ້າລຸງດູ ເກັ່ງບໍ່?
ວ້າວ ວ້າວ ເຮົາໄດ້ໝາກ 10.
ຖາມປ້າລຸງດູ.
ເຮົາໄດ້ໝາກ 10.
ເອົາ 10 ເຕັມ 10 ອັນນີ້ນະ ນີ້ແຫຼະເກັ່ງ. ຈັກຄົນໄດ້ໝາກ 10 ລູກ?
ເຮົາໄດ້ 10.
ໄດ້ຜູ້ດຽວເລີຍບໍ່ນະ?
ຈັກຄົນໄດ້ໝາກ 10 ນະ?
ໄດ້ໝາກຫຍັງ?
ອັນ ອ້າຍເດລຕ້າໄດ້ໝາກ 9.
ໂອ້
ນ້ອງເຊີເດ້?
ນ້ອງເຊີໄດ້ໝາກ 9.
ໂອ້ ມີໃຜອີກໄດ້ໝາກ 10? ຈັກຄົນໄດ້ໝາກ 10 ນະ?
ອັນ
ໂອ້ຍ ຫົວນະ.
ອາກາວຸ.
เฮาก็บ่ฮู้
มีแต่คนหมาก 9.
มีแต่คนหมาก 9.
บิวได้ผู้เดียวบ่หมาก 10 นะ เก่งแท้ว่ะ.
โดยลูก เอ้ย ຊີ້ແຫຼະ ຊີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ແຫຼະແພງນີ້ແຫຼະ ແມ່ເວົ້າຢູ່ ງາມໆ ເຮັດງາມໆກໍໄດ້ໝາກ 10.
ນີ້
ເຮັດງາມ ບໍ່ເປື້ອນບໍ່ເລາະເລີຍ ນີ້ຂ້ອຍຂຽນແບບນີ້ແຫຼະ ເກັ່ງແທ້. ຍັງນີ້ກະຕ່າຍຍັງຂ້າງໜຶ່ງມັນຄືເຂັ້ມ ຂ້າງໜຶ່ງມັນຄືຈືດ. <laughs> ອັນຍັງຫູມັນແບບໜຶ່ງມີສີຂຽວ ຂ້າງໜຶ່ງມັນບໍ່ມີສີຂຽວ.
ເຈົ້າຄູປ່ຽນສີຂຽວໃຫ້ເຮົາ.
ເອີ.
ໂຕນີ້
ກະຕ່າຍດ່າງນະໂຕນີ້.
ແມ່ຢູ່ໂຮງຮຽນກໍມີຢູ່ກະຕ່າຍ.
ກະຕ່າຍ ໃຜລ້ຽງ ໃຜລ້ຽງກະຕ່າຍ?
ປ້າເປັດ.
ປ້າເປັດ. <laughs> ປ້າຫຍັງນະ?
ປ້າເປັດ.
ປ້າເປັດ. ຊ່າງຊື່ແທ້ ປ້າເປັດ. ລາວລ້ຽງກະຕ່າຍບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ເດັດຜັກບົ້ງ? ລາວເດັດເນາະ ເດັດຜັກບົ້ງໄປໃຫ້ລາວ. ເອີ ເດັດ.
ອຸ້ຍ ຄືບົ້ງເລີຍ.
ປ້າເປັດ ລາວລ້ຽງຈັກໂຕບິວ?
ມັນມີຈັກໂຕລູກ?
ມີຈັກໂຕກະຕ່າຍນະ?
ມີສອງໂຕ.
ເອີ ເອົາຜັກບົ້ງໄປໃຫ້ລາວເດີ ເດັດຜັກບົ້ງໄປໃຫ້ລາວເດີ ກະຕ່າຍ. ງາມບໍ່ກະຕ່າຍນະ?
ຖ້າຢາກ
ກະຕ່າຍໄອ້ປອນໄດ້ໃຫຍ່ໄດ້ບິວເອີຍດຽວນີ້.
ເອົາໄປຊ່າງໝິນຂີ້ມັນ ໄປຊິລ້ຽງຢູ່ໃສ? ເບິ່ງແດ່ນະ ນ້ອງເຫັນມີເຈົ້າເອີຍ.
ງາມ
ກະຕ່າຍນະ.
ຊື່ລາວເປັດວ່າ.
ແມ່ບ້ານ ແມ່ບ້ານບໍ່? ແມ່ບ້ານບໍ່ຄືສາວຄູ?
ເຈົ້າຄູ
ປ້າຄູບໍ່? ໂດຍລູກ.
ລາວເປັນຄູບໍ່ ຫຼືວ່າມາ ລາວເປັນແມ່ບ້ານບໍ່ ຫຼືເປັນຄູ?
ແລ້ວອັນເຈົ້າຂຽນກະຕ່າຍງາມແລ້ວ ສາວຄູຍຸ້ຍວ່າແນວໃດບັດນີ້?
ເຈົ້າຄູຍຸ້ຍວ່າງາມແທ້.
ເກັ່ງແທ້ຊິບໍ່?
ເຈົ້າເຮົາໄດ້ໝາກ 10 ເລີຍ.
ໄດ້ໝາກ 10 ເລີຍ ເກັ່ງເນາະ ຈະເຮັດງາມເນາະ.
ເຈນເອີຍ.
ແມ່ດີໃຈ ແມ່ຢາກໄດ້ໝາກ 10 ບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ໄປໄດ້ໝາກ 10 10 10 ໄດ້ເລີຍ. ຕ້ອງຂຽນໃຫ້ ຕ້ອງຂຽນໃຫ້ງາມໆແບບນີ້ເດີ.
ໄປກໍໄປ.
ໂອເຄ.
ແມ່ ເຈົ້າຄູໄວ້ຂຽນມື້ອື່ນອັນ ໝາກ ໝາກນີ້.
ຫຶ?
ເຈົ້າຄູຂຽນໝາກ
ໝາກຫຍັງລູກ?
ມັນກິນຮອດແມງກຸຈີ.
ໝາກຫຍັງມື້ອື່ນນະ?
ໝາກແອັບເປິ້ນກັບ
ແອັບເປິ້ນນະ ສີແດງລູກເດີ ແອັບເປິ້ນສີແດງກັບສີຂຽວ. ໂອເຄ ເຮັດງາມໆເດີ ເຮັດງາມໆ ບໍ່ຕ້ອງເລີະ ບໍ່ ຢ່າເຮັດລູກຫຼານຖືກ້ອງແມ່. ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ໃຫ້ມາແມ່ ເອົາໄວ້ ໄວ້ໃຫ້ມາ ມາເກັບໄວ້ໃຫ້ມາ ເກັບສະສົມໄວ້ມາລາງວັນເຈົ້ານະມາ. ຂຽນ ກ ໄກ່ ມັນໄດ້ໝາກຫຍັງນະ? ແມ່ນ ກ ມັນຊິຫຍໍ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນຊິຂາດເລີຍ. ທາງນີ້ກໍເຮັດ 10 ເຕັມ 10 ເກັ່ງດີນີ້.
ບໍ່ໄດ້ເດີ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເດີ.
ບໍ່ໄດ້ເດີ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ. ນີ້ລະແມ່ວ່າໃຫ້ໄປຮຽນ ຈະໄດ້ເກັ່ງໆ. ໃຜຊິຕື່ນມາວ່າ ຈະເວົ້າຫຍັງເຊົ້ານີ້ນະ?
ບໍ່ຢາກໄປ.
ໃຜເວົ້າ? ຜູ້ນີ້ແມ່ໃບ ພໍ່ຕູ້ບອກແມ່ໃບ ພໍ່ຕູ້ຟ້ອງແມ່ໃບ ພໍ່ຕູ້ລາຍງານແມ່ໃບວ່າເຈົ້າບໍ່ຢາກໄປໂຮງຮຽນວ່າ.
ມັນບໍ່ມ່ວນ.
น้องอาทิตย์เอ้ยดิ <laughs> ไผสิบอกว่าฉันลูกไปโรงเรียนม่วน
ถ้ามันม่วนก็คืออาทิตย์ละไปไถนา
อาทิตย์ไปดำนาเลยเด้ อาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียน เก็บไว้ลูก มันสิขาดนะ เก็บไว้ เก็บไว้ แม่สิใส่ซองไว้ให้เด้อ ใส่ซองไว้ให้เจ้าเบิ่งตอนใหญ่ส่ำเอื้อยดีเด้อ นางวันเจ้าเด้อ อย่าไปพับคักหลาย มันขาดได้ พับน้อยๆ พอ โอเค นี่แหละแม่ว่าให้ไปโรงเรียนจะได้เก่งๆ วาดรูปเก่งๆ กับหมู่อะ อ้ายตีหนึ่งได้หมากหยัง อ้ายตีหนึ่งนะ
ได้หมากเก้า
ได้หมากเก้าคือกัน เก่งแท้
ผู้ใดก็มีหมากเก้า
ผู้ใดก็มีแต่หมากเก้า มีเจ้าผู้เดียวบ่ของชิปนะ โอ้ เก่งแท้อันนี้
งามบ่
งาม
แม่ ทาขอบอันนี้พร้อมนี่ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊ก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 
ประตูเห็นบ่ ให้ประตูนี่
แม่ แล้วก็กิ๊กกิ๊กกิ๊ก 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 แล้วก็กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ตีนเลย ให้ประตูเบิ่งนี่ ให้ประตูเบิ่งนี่
ฮะ
โอ้ เราอะเก่งแท้เราอะ ตื่นมา พังๆ แม่สิถาม เช้านี้ตื่นมาอาบน้ำบ่ลูกบ่ แปรงแข้วบ่
ลอยน้ำเลย
ลอยน้ำเลย ลอยน้ำอยู่ไส
ลอยน้ำอยู่ห้องแม่ตู้
ว้าย แล้วแปรงถิ่นบ่น้ำบัดนี้
อ่ะ ดินแม่เป็นหยังนี่ ขาวๆ นั่นน่ะ
ฮะ
ดินแม่ขาวๆ นั่นน่ะ
เป็นหยังน่ะ
น้อยๆ นั่นน่ะ ใช่ อาปะ อาปะ
ฮะ
ทางนี้ได้ ทางนี้ได้ ทางนี้ ทางนี้ เห็นอยู่
ฮะ เป็นหยังน่ะ แม่นบ่ เอ้ย เปียวเฮาแม่นบ่ แม่นบ่ เข้ามาแล้วตู้เย็น เฮ็ดผมให้คืองามแท้มื้อนี้ เฮ็ดทุกมื้องามทุกมื้อเลย งามงาม มันสิขาดแล้วได้ หามาแม่ไปไว้ให้มา <laughs> ไทย กระต่ายว่าหยังภาษาอังกฤษ
กะปิด
หึ
กะปิด
กะปิ
ลาปิด
ลาปิด
เออ
หนูเด้
เมา
เมา
งัวเด้
ข้าว
ข้าว
แมงกะเบื้อ
บัตเตอร์ฟลาย
กบ
ฟ็อก
ปลา
ฟิช
งู
สเน็ก
หึ
สเน็ก
กะเน็ก
สา
สา
เน็ก
หมูเป็นหยังหมู
หมู
หมูเป็นหยังลูก
หมู หมูอูฐ
บ่แม่นหมูภาษาอังกฤษนะ
ฮักกะฮู้
บ่แม่น จะจื่ออยู่ หนูพริกบ่ หมูพริกบ่
หมูพริก
หมูอันนี้
หมูพริก
หมูพริก ໜູເດ້?
ເມົາ.
ເອີ ເມົາ. ຄວາຍເດ້?
ບັບຟາໂລ.
ຮະ?
ບັບຟາໂລ.
ບັບຟາໂລ. ໂອ້ ຫານ ໃຄກໍບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນເດ້ ຈັກກໍແມ່ໃບແມ່ອ້ວນອີກນີ້.
ແມ່ອ້ວນຍັງບໍ່ຮູ້ເດ້.
ມີໂຕຫຍັງອີກກໍຊິທາຍນີ້ເດີ. ແມ່ໃບຊິທາຍໂຕ ລີງເດ້?
ມັງກີ້.
ແມ່ນຫຍັງແມ່ອ້ວນ ມີໂຕອີກບັດນີ້?
ແມງວັນ.
ແມງວັນບໍ່ມີ.
<laughs> ອັນນັ້ນເດ້ ແມງກະສາບເດ້?
ກະສາບບໍ່ມີ.
ມີແມງກະສາບກະ.
ບໍ່ມີ.
ໄຮເຕີບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ໄຮເຕີ.
<laughs> ໄກ່ເດ້?
ຊິກເກັນ.
ໝາເດ້?
ດັອກ.
ເປັດເດ້ຫະ?
ດັອກ.
ດັອກ. ໝາ ເປັດເດ້ຫະ?
ເປັດ.
ເປັດເດ້?
ເປັດກູດ.
ເປັດກູດ. ຫ່ານເດ້?
ຫ່ານ ຫ່ານກູດ.
ຫ່ານກູດ.
ເປັດລັກ.
ເອີ ເປັດລັກ ຫ່ານກູດ ແມ່ນຄວາມມັນແລ້ວ. <laughs> ເປັດນະລັກ ຫ່ານນະກູດ. ມີຫຍັງກໍອີກບັດນີ້?
ແມ່ ມັນແດດ ມັນແດດ.
ແບ້ເດ້ ແບ້ມີບໍ່ແບ້?
ມີຢູ່. ໂກດ.
ກອດ.
ໂກດ.
ໂກດ. ໂກດ ເຮັດໜ້າໂກດຊິ ບິວ ເຮັດໜ້າໂກດດູ ເຮັດໜ້າໂກດດູ. ໂອ້ຍ.
ແມ່ ມັນແດດນະແມ່ ເຮົາບັງໃຫ້ແມ່ໄດ້.
ແດດ.
ອັນຂີ້ດື້ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດ?
ກັບຂີ້ດື້ເພິ່ນວ່າເປັນຫຍັງລູກ? ພາສາໂຮງຮຽນນະ ຢູ່ໂຮງຮຽນນະ ສາວຄູວ່າແນວໃດ? ຖ້າໃຜຂີ້ດື້ແລ້ວເປັນຫຍັງນະ?
ກັດຄໍມັນເນາະບັດນີ້.
ເອົ້າ.
ອັນນີ້ເຂົາຮຽກວ່າໂຕຫຍັງຊະ?
ໂຕໝູເດ້ງ.
ເອີຍ ໝູເດ້ງເຫລອເນຍ?
ໝູເດ້ງນ້ອຍໆ.
ຂີ້ດື້ ຂີ້ດື້ເຂົາຮຽກວ່າຫຍັງ?
ຂີ້ດື້ເຂົາຮຽກບໍ່ແພງ.
ບໍ່ຈະດີ ບໍ່ແພງຊະ. ເຈົ້າຄືເຮັດຊະ?
ຂີ້ດື້ວ່າບໍ່ມີຄວາມຮູ້ບໍ່ ບິວ ຍັງຈະບອກ
ບໍ່ຮູ້. ເອີຍ ຮູ້ແລ້ວຈ້ະ ຮູ້ແລ້ວ.
ລອງຊິຕີຫົວເຈົ້າ. ເຮີ້ຍ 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 ຢ້ານ ຢ້ານ.
ມືໜ້ອຍໆ.
ອ່ະ ປາຕິເທ.
ແມງກຸດຈີເດ້ ບິວ ແມງກຸດຈີພາສາອັງກິດວ່າຫຍັງ?
ບໍ່ມີ.
ອ້າວ ບໍ່ມີບໍ່?
ແມງອັນນີ້ເດ້ຫະ?
ແມງຈີລໍເດ້?
ຈີລໍໂກດ.
ໂອ້ຍ ໂກດຄືຫຼາຍໂກດແທ້. ຮະ?
ຈິລໍເດ້ລູກ ມີບໍ່ຈິລໍ? ມີພາສາ ມີໂຕຫຍັງແດ່ ເວົ້າໃຫ້ແມ່ຟັງດູ.
ອັນຈິລໍມັນຄືຈິ
ຈິ. ເສືອເດ້ ເສືອ ແມ່ນຫຍັງເສືອນະ?
ເສືອໄທເກີ.
ຊ້າງເດ້?
ອີລາເພັນ.
ຮະ?
ອີລາເພັນ.
ອີລາເພັນ.
ອີເດືອນເພັນ.
ລາ.
ລາ.
ເດືອນເພັນຂຽນບໍ່?
ຄືວ່າອີເດືອນເພັນ.
ສິງໂຕເດ້ ແມ່ນຫຍັງສິງໂຕ?
ຢ່າຂຶ້ນໄປນະລູກ ມານັ່ງຢູ່ໄວ້.
ໄລອອນ.
ໄລອອນ.
ໄຕອອນ.
ມີຫຍັງກໍບັດນີ້ເດີ ເດີ ຊິທາຍເຈົ້າເດີ. ມີຫຍັງກໍສິງໂຕ ລີລາບເດ້ລູກ?
ລາບ ມີຢູ່.
ລີລາບຮ້ອງວ່າຫຍັງ?
ສູງ.
ພາສາອັງກິດເດ້ລູກ?
ບໍ່ມີ.
ມັນມີແຕ່ນຳໂທລະສັບພຸ້ນ.
ນຳສາວຄູໃຫ້ອ່ານນະ ມັນມີໂຕຫຍັງແດ່ລູກ ເລົ່າໃຫ້ປ້າລຸງຟັງແດ່.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 Y, Y, Y.
ມື້ນີ້ຫຼານແມ່ນວັນຫຍັງ? ບໍ່ຮ້ອງເພງນີ້ບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ຮ້ອງ
ວັນທີ 1
ບອກນະ ວັນທີ 1.
ແມ່ໃຫ້ກິນ.
ບໍ່ ກາແຟລູກ.
ໂອ້ຍ ຢາກກິນນ້ຳ. ຢາກກິນນ້ຳ ບໍ່ຢາກ ບໍ່ຢາກນ້ຳ.
ກິນແລ້ວແມ່ ຢາກນ້ຳ.
ຢາກກິນ ແມ່ຢາກກິນ ຢາກກິນ ແມ່ຢາກກິນ ກໍແມ່ຢາກກິນ.
ດຽວເດີ ຮັບເດີ.
ລູກຫິວແລ້ວ.
ລູກຫິວແລ້ວກໍຮັບມາເດີ. ນີ້
ອັນນີ້ເລີຍຄ່ະ.
ຂອບໃຈເດີແມ່.
ເรียกตัวอะไร
ຕົວນ້ອຍ.
ໂນ ໜູນ້ອຍ.
ຕົວຂີ້ດື້.
ທີ່ນາງໄວ້ນີ້ໄດ້ຂອງອີສານບໍ່?
ອ່ະ
ເອົາຍ່າງແລ້ວກໍມາຕັດ ຕັດ.
ໃນຕົວໃຫຍ່.
ແມວແຄະ.
แต่ว่าข้อยย่างมันไม่เหมือนสภาพนี่
<laughs> ກິນນະລູກ ກິນເບິດ ກິນເບິດແມ່ລະຕັງ.
ເບິ່ງ ຂອງເຈົ້າ ຂອງເຈົ້າຍ່າງ ມັນບໍ່ເປັນຂໍ້ຄືເຂົາ.
ໂອ້
ເອົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້.
ລາວໄປສຽບໄມ້ແລ້ວອ້ວນ.
ແມ່
ລາວໄປສຽບໄມ້.
ແມ່ດຽວ.
ໂອ້ ເບິດລະ.
ເປັນຂໍ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນ
ແດນ ພີ່ດູມືເລີຍບິວ.
ຊື້ມາແຕ່ໄທບໍ່?
ຊື້ມາຖົງໜຶ່ງ.
ແມ່
ແຊບ ແຊບຄືກັນນະບໍ່?
ເຮົາຢາກໄປຕົ້ມໄດ້ນີ້.
ແຊບຢູ່ນັ້ນແຫຼະ.
ຕົ້ມໃຫ້ແມ່ຕູ້ຕົ້ມໄປ ໄປ ຖືໄໝ ຖືໄໝ ແມ່ຕູ້ຢືນ.
ມັນບໍ່ແຊບໄປດອກຕົວນີ້.
ໂອ້ຍ ແຊບ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍນຳລູກນີ້ເດ້.
ຕົວນັ້ນນະລູກ ມັນຮ້ອນ.
ຕົວເຫັນບໍ່ນ້ອງພິງບິວ? ອາລາປ້າລຸງໄປກ່ອນເດີປ້າລຸງເດີ ປວດຫົວກັບເດັກນ້ອຍເດ້.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີຈ້າ.
ສະບາຍດີແມ່.
ເອີ ຕົວແປະແລ້ວລະກະ.
ແມ່ກິນເຮັດຫຍັງຊິໄປຕົ້ມນີ້?
ແມ່ບໍ່ໄດ້ກິນ ໃຊ່ອ້ວນ.
ຢູ່ບ່ອນເຈົ້ານັ່ງຢູ່ນີ້ ແມ່ຕົກລົງຫັ້ນບໍ່?
ນ້ຳມອນຈັກໂລ ແມ່ນບໍ່? ມາແມ່ຊິຕົ້ມ ມາແມ່ ປິກນົວມັນນະ.
ກໍໄດ້ ຫານີ້ກໍຊິກິນກາເຟນົມເອົາ.
ເອົາແມ່ ແມ່ໃສ່ມັນຊິເຮຍມາ.
ອີຫຼ້າຂາດໂປຣຕີນເຫລອ? ເອົ້າ ຂະໜາດຂາດໂປຣຕີນມຶງຍັງດື້ຂະໜາດນີ້.
ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີ.
ເຮົາແກະເປັນແລ້ວ ເຮົາກໍໄປສົ່ງເອງ.
ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ບາຍບາຍ.
ໃສ່ຊຸດນີ້ເນາະ.
ເຂົ້າເລີຍແຫຼະ.
<laughs> 4 ປີ ທຸຈ້າກັນລູກ ທຸ.
4 ປີຈັກເດືອນວະ?